สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ทางช่องของเราจะพาท่านผู้ชมมาชม รังแตนครับท่านผู้ชมครับ อ อยู่ตามต้นไม้ เวลาท่านเข้าไปในป่า โปรดระวังด้วยนะครับเพราะว่ารังแตนเขาจะทำรัง อยู่ตามต้นไม้ นะครับแล้วเขาก็พยายามที่จะ เลียนแบบให้ เหมือนกับต้นไม้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นู่นรังนู้นอยู่ไกลครับเราจะโคดเข้ามาให้ท่านดูใกล้ๆ แตนเขามีพิษนะครับ ถ้าโดนเขา ต่อยเข้าไปแล้วนี่นะครับท่านผู้ชมครับก็จะเจ็บปวด นะครับ ผมเองก็เดินเข้าไปใกล้เหมือนกัน แต่อยู่ๆมาปรากฏว่าได้สตินึกขึ้นมาได้เอ๊ะ ต้นไม้อย่างนี้มันจะมีรังแตนเยอะ นะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลย เดินเดิน ออกมาห่างๆนะครับสังเกตดูเห็นไหมครับ รังแตนทั้งนั้นเลย นะครับ นะตัวแตนก็อยู่ตามรังเขานั่นแหละครับ เขาจะทำรังติดกับต้นไม้ ลักษณะใกล้เคียงกับต้นไม้เลยครับท่านผู้ชมครับสีสันก็เหมือนกัน นะครับดังนั้นก็ทางช่องของเราก็ขอเตือน บรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับถ้าจะเข้าไปใต้ต้นไม้ก็โปรดระมัดระวัง ใคร่ครวญนะครับค่อยเข้าไป นะครับเดี๋ยวจะ เจ็บปวดโดยใช่เหตุนะครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอ รังแตนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับสวัสดีครับ